แม่พี่น้องสู้ขู่สู้คนมื้อนี้พบพ้อกับยายนางเราได้ปลาค่ะทุกคนปลาคั่วแล้วเรียบร้อยล้างเรียบร้อยมักสิไปตากแดดค่ะทุกคนไปค่ะมักกันเลยอ่านี่ค่ะส่วนที่ใส่ยายนางใส่เพื่อความหอมเนาะค่ะนั่นนี่เนาะอ่าความหอมความนัวอืมได้มาสองกะละมังเลยค่ะในมื้อนี้อ่าสิ่งที่ยายนางใส่มีเท่านี้แหละค่ะทุกคนมีน้ำตาลนะจักหน่อยอ่าบ่ใส่หลายค่ะ ใส่พอเป็นเป็นนัวเนาะอ่าแล้วมีผงนัวนี่แหละค่ะทุกคนนี่อ่ามีเกลือบัดนี้อ่านี่ค่ะ เกลือปลานี่แหละค่ะปลาสามโลกว่าค่ะยายนางเฮ็ดเป็นสองกะละมังมักเวลามักมันจังเข้าเนื้อเข้าหนังค่ะแต่ละกะละมังยายนางสิใส่ซ้ำนี่ค่ะบ่ใส่หลายค่ะ มันย้านมันเค็มค่ะทุกคนเพราะว่าเขาใส่ไอ้ซอสฝาเขียวนำเนาะค่ะเนาะเพิ่มอรรถรสความนัวเข้าไปอีกค่ะกับผงชูรสนี่ค่ะ แล้วเราก็มาขยำเข้ากันจังซี่แหละค่ะทุกคนขยำไปขยำมาแล้วเราก็เอาไปตากแดดค่ะนี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะคือมักปลาของยายนางง่ายๆค่ะ สูตรนี้บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ กระเทียมยายนางก็บ่ใส่เด้อเพราะว่ามันมีกลิ่นค่ะ ทุกคนอ่านี่โอ้ยยามไปทอดนำกระเทียมใหม่กระดำค่ะเฮ็ดให้ปลาเฮาดำนำค่ะนี่ค่ะมักปลานี่ค่ะ แล้วเลยค่ะมักปลาของยายนางนี่ค่ะ ตัวนี้อีกแบบกะละมังนี่แล้วแล้วเฮ็ดใส่ตัวนี้นำค่ะอ่าตัวนั้นเฮามันน้อยเนาะเฮาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดเป็นสองอันคันกะละมังใหญ่ก็เฮ็ดอันเดียวแหละค่ะทุกคนอันนี้เฮามากะละมังน้อยก็เลยเฮ็ดสองอันเลยจังซี่ไปค่ะทุกคนมักแล้วเลยไปตากกันเลยค่ะไป มาค่ะทุกคนนี่ปลามันได้มาแล้วนี่อันนี้มักแล้วเรียบร้อยมาค่ะ มาตากกันเลยตากปลายายนางโอ้ยได้ปลามากก็มาเทศตากค่ะทุกคนดูนะปลาโอ้ยโอ้ยตากปลาเด้อทำปลาตากปลานู่นนะตากปลาสวยๆงามๆตากปลาแดดเดียวไว้ทายาใครกินอ่าได้มาแล้วก็มาเฮ็ดเนาะโอ้ยเฮ็ดจังไดบัดนี้ยายนางคือนานแล้วงานทั่วแท้ตากปลาก็ได้เฮ็ดจังไดบัดนี้จังสิน่าจังสิแล้วไวๆบ่าวญ้อไปทางใดน้อมื้อนี้เนาะโอ้ยยืนเนาะปวดเอวค่ะทุกคนบ่าวญ้ออยู่ไสน้อบ่าวญ้อบ่าวญ้อโอ้ยเด้มาจะมาแต่ไสบ่าวญ้อ <laughs> มา
นี่หยัง
โอ้ยมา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 ตากปลาซอยข่อยได้นี่นะโอ้ย
นะตากผู้เดียวก็บ่แล้ว
บ่แล้วบ่แล้วปวดเอว
ตากปลาก็ได้โอ
แม่นแม่นแม่น้ พี่พี่พี่มาญ้อเอามาพี่เอามาพี่มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามามา
ตากปลาอีกแล้วได้ปลามาสิอีก
โอ้ ยปลา
จะเอามาให้คือเก่าของบอก
แม่นปลาซื้อมาแล้วเพิ่นเอามาส่งให้หั้นเด้
โอ้โห ตากปลาซื่อๆ
อืม โอ้ยธรรมดาเนาะบ่าวญ้อเนาะปลาเฮ็ดไว้ให้อยากให้กินเนี่ยเนาะบ่าวญ้อเนาะ ผัดกินแซ่บให้ได้แหละเนาะบ่าวญ้อ คักดีค่ะทุกคน
เก็บไว้ได้โดนแล้วไปให้
อ่า เป็นการวิธีการถนอมอาหารเนาะค่ะเนาะ เราไปไร่ไปสวนมาเราบ่มีแนวอยากแนวกินเราก็ทอดกินปิ้งกินค่ะ กับตำบักหุ่งค่ะ ค่ะ เดือนนี้ก็เดือนกุมภาเนาะค่ะเนาะทุกคน อ่า กุมภา อ่า สิฮอดวันหยังน้อกุมภานี่บ่าวญ้อ คิดพ้ออยู่บ่
โอ้ยมันวันสิบสี่กุมภาพันธ์บ่
<laughs> อ่า สิบสี่กุมภายังจื่ออยู่เนาะค่ะ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์เด้อค่ะทุกคน อ่า แต่กี้บ่าวญ้อมาเล่นยายนางคาบกุหลาบมาให้ยายนางพู้นเด้อค่ะทุกคน บ่าวญ้อโรแมนติกขนาดเลย <laughs> อ่า ปีนี้สิได้หยังน้อปีนี้กับบ่าวญ้อเนาะ จัดของจริงเลยบ่บ่าวญ้อ บ่ต้องเอากุหลาบบ่
อยากเพื่อเราจะดอกตูมให้ หาแต่ดอกตูมๆนะ
<laughs> อืม
จะงาม
นั่นดิ สิบสี่กุมภาบ่าวญ้อ เล่นกันใหม่ๆบ่าวญ้อคาบกุหลาบมาให้ยายนางเลยค่ะทุกคน เพิ่นโอ้ยธรรมดาเดะบ่าวญ้อ คุมื้อนี้กับแต่กี้ก็ยังคือเก่าค่ะ สม่ำเสมอคือเก่าบ่าวญ้อหั้นค่ะ ยังสม่ำเสมอกับยายนางคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวญ้อเด้อที่คอยเป็นกำลังใจให้ยายนาง
น้อง น้องเห็นน้องให้บ่าวย้องมาตากปลาซอยผมดูครับ
<laughs> เอ้า บ่ได้ญ้องเรื่องจริงเว้าอีหลี
อยากให้เราตากปลาซอยหรือโอ้ย
<laughs> มีหยังก็ช่วยกันตั่วเนาะ ผัวรักผัวแพงเนาะ อ่า วันวาเลนไทน์นี่ก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อ เดือนนี้เดือนแห่ง
ปีนึง ไวเนาะแป๊บๆเดียวก็สิกุมภาละ
เดือนนี้เดือนแห่งความรักนะคะคุณทุกคน
กุมภาแล้วพัดสิมีสงกรานต์บ่นี่
อ่า กุมภา มกรากุมภามีนาเมษาแล้วต่อไปก็ได้ เป็นเดือนสงกรานต์แล้วเนาะ ไวเนาะค่ะเนาะ วันเดือนปี แต่ละมื้อแต่ละวัน ค่ะ ยายนางเบิดหม้องตากแล้วหม้องนี้ยายนางสิไปทางพู้นก่อนเด้อ เออ ยายนางบ่าวญ้อคือตอกเก่งแท้น้อ มาเทใส่กันโลดแหละ ยังน้อยบ่หลายก็ได้ ปลาสามโลครึ่ง อืม มันสิมาออกมาจากหั้นเด้เฒ่า บ่าวญ้อ
เออ
เพราะว่าหยังติมันแขนมันยื้อบ่ถึงแล้วเดะ
นี่นะมันเต็มนี่ก่อน
บ่ หมายทางนั้นทางนี้บ่ทันได้เต็มมันสิหนักทางนั้นเดะ
มา นี่ครับ
โอ้ สวยงาม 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 ปลา เฮ็ดไว้ถ้าอยากให้กินค่ะทุกคน ยายนางใส่เกลือใส่ผงชูรสกับซอสฝาเขียวค่ะทุกคนวิธีการหมักปลายายนางค่ะใส่ซอสฝาเขียวนี่หยังติเพิ่นสิได้หอมค่ะ ใส่บ่หลายใส่พอดีเป็นนัวๆนี่ค่ะทุกคน วิธีการยายนางก็พาเฮ็ดอยู่เด้อค่ะ ขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่คอยเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายนางกับบ่าวพันธุ์ญ้อค่ะอ่าพูดคุยทักทายกันเนาะค่ะเนาะ
คุณหลายๆครับ
ตากปลา ปันพ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งค่ะ วิธีการหมักปลาของยายนางค่ะ
ที่ได้ให้อยู่นำโลกโซเชียลครับผ
สูตรง่าย ค่ะ
ม
อืมหั้นเด้ขอบคุณหลายๆที่ให้ได้อยู่นำโลกโซเชียลได้ทักทายกันพูดคุยกันแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะอ่ารัก
คันเรื่องดังเราก็สิไปเคาะกะละมังเอาดอกมันจึงดัง
<laughs> ได้รักได้แพงกันแล้วค่ะทุกคนเป็นกำลังแรงใจให้กันเฮ็ดไปนี่แหละเนาะบ่าวญ้อเนาะสู้บ่ไทยเนาะ
อืม สู้ไปตั่ว
ค่ะ
มีบ่มีอยู่บ่
ได้ ได้เฮ็ดแล้ว ได้ทำแล้วบ่ได้มาหาพ่อแม่พี่น้องเราก็คิดฮอดคิดถึงเนาะบ่าวญ้อเนาะ มีความรักความแพงเฮ็ดนำกันแล้ว ได้ทักทายกันซุมื้อซุมื้อตื่นมาได้มาทักทายพ่อแม่พี่น้องเราค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันคือเก่าเนาะ นี่ค่ะ
เอ้า บอกเพิ่นซะ
เอ้า ค่ะดูดิบ่าวญ้อ
มาเบิ่งครับเต็มบ่เหลืออยู่บ่หลาย
ค่ะ เอ้า อันนี้
ฮะ
สวยงามค่ะ ตากปลามื้อนี้ก็ได้
เกือบแล้ว ส่ำแล้วหั้นล่ะเหลือน้อยหนึ่ง
ค่ะ เอ้า คลิปนี้ก็ยายนางกับบ่าวพันธุ์ไทญ้อก็ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
ครับ